บทที่ 80 องครักษ์ ซีหยุนจือลอยอยู่นานก็ยังไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการโบย ส่วนเด็กน้อยเมื่ออยู่ในอ้อมกอดของมารดา ก็ค่อยๆสงบลง หญิงสาวนิ่งอยู่อย่างนั้นครู่ใหญ่ก็ได้ยินเสียงไม้กระบองหล่นลงบนพื้น นางตัวสั่นด้วยความกลัวค่อยๆหันไปมองอย่างหวาดระแวง ภาพที่เห็นคือชายฉกรรจ์ประมาณ20คนยืนรายรอบตัวนางและลูกเพื่อคอยคุ้มกัน พวกทหารที่ถือไม้กระบองพุ่งเข้าไปหาถูกชายฉกรรจ์เหล่านี้โต้กลับจนพ่ายแพ้ เมื่อปล่อยหมัดมาก็ถูกหักแขน เมื่อเตะมาก็ถูกหักขาจนทหารเหล่านั้นบาดเจ็บล้มระเนระนาด ซีหยุนจืออุ้มลูกลุกขึ้นยืนใบหน้ายังคงซีดเผือดด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเองชายผู้หนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นท่ามกลางกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มาคุ้มกัน เขาคือเสี่ยวเฮย ฮูหยินกับองค์ชายน้อยไม่เป็นอะไรใช่ไหมขอรับ เสี่ยวเฮยถืออาวุธในมือท่าทางแตกต่างจากเวลาปกติ ซีหยุนจือไม่ได้ตอบแววตายังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนกระทั่งได้ยินเสียงแหลมของพระชายาจิ้ง นางจึงได้สติกลับมาอีกครั้ง บังอาจบุกเข้ามาในตำหนักองค์ชายจิ้งเลยหรือ พวกเจ้าเป็นใครกันอยากตายหรือไง ความโกลาหลเมื่อครู่ทำให้พระชายาจิ้งตกใจมาก จากนั้นก็รีบสงบสติอารมณ์นางชี้หน้าด่าพวกชายฉกรรจ์ที่เข้ามาปกป้องสองแม่ลูก ชายหนุ่มร่างกำยำสวมชุดสีดำท่าทางเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มก้าวออกไปยืนตรงหน้าพระชายาจี้แล้วพูดว่า พวกเราคือทหารภายใต้การบังคับบัญชาของแม่ทัพปู้ ข้าชื่อเหยียนคุณ ได้รับคำสั่งให้ปกป้องฮูหยินและคุณชายน้อย ไม่ให้ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น ใครก็ตามที่มีเจตนาจะทำร้ายฮูหยินและคุณชายน้อย พวกเราสามารถจัดการได้ทันทีแล้วค่อยรายงานภายหลัง ท่านแม่ทัพปู้จะเป็นผู้รับผิดชอบผลที่ตามมาทั้งหมด พระชายาจิ้งคิดไม่ถึงว่าคนกลุ่มนี้จะกล้าบุกรุกตำหนักองค์ชายจิ้ง จะกล้าประกาศชื่อผู้บังคับบัญชาของตนอย่างฉะฉานและองอาจ นางโกรธจนตัวสั่นเทาชี้มือไปที่เขาแล้วพูดว่า ท้าให้ข้าจะฆ่าสองแม่ลูกนั่น ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน เพี้ย เสียงฝ่ามือตบกระทบใบหน้าอย่างแรง พระชายาจิ้งยังพูดไม่จบ ก็ถูกเหยียนคุนตบหน้าไปทีหนึ่ง ใบหน้าขาวนวลปรากฏเป็นรอยแดงรูปฝ่ามืออย่างชัดเจน แม่ทัพปู้สั่งไว้ว่า หากผู้ใดพูดจาไม่สุภาพกับฮูหยินและคุณชายน้อย สามารถตบหน้าได้ทันที ถ้ามีโทษใด ท่านแม่ทัพจะขอรับเอาไว้เอง พระชายาจิ้งกุมหน้าตัวเองอย่างตะลึง มองอีกฝ่ายอย่างคาดไม่ถึง นางโกรธจัดจนหน้าแดงก่ำ ลมหายใจหอบถี่ อาปากเตรียมจะพูดบางอย่างอีก แต่เมื่อเห็นเหยียนคุนง้างมือด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตร ท่าทางเหมือนพร้อมจะตบนางเต็มที่ นางจึงต้องกลืนคำพูดเหล่านั้นลงไป พระชายาจิ้งตั้งใจนัดซีหยุนจือเข้ามาพบในสถานที่ลับตาคนแห่งนี้ จึงไม่มีตำหนักอื่นรายรอบ เมื่อไม่สามารถต่อกรกับเหล่าชายฉกรรจ์ตรงหน้าได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองถูกตบหน้าอีก นางจึงจำต้องนิ่งไว้ก่อน เมื่อเห็นซีหยุนจือออกจากตำหนัก ไปพร้อมท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนาของเหล่าชายฉกรรจ์ พระชายาจิ้งก็ไม่อาจควบคุมกิริยาของตนเองได้ต่อไป ชี้นิ้วก้นด่าด้วยเสียงดังลั่น ตามพวกมันไปเดี๋ยวนี้ ไปจับพวกมันมาให้ข้า ข้าจะใช้ห้าไม้แยกร่าง จัดการพวกมันให้เป็นชิ้นๆ แล้วสับร่างพวกมันให้ละเอียด ด้านหลังภูเขาจำลองที่อยู่ไม่ไกล องค์ชายจิ้งยืนหลบอยู่ มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด องครักษ์ของเขาได้ยินเสียงร้องอย่างเกรี้ยวกราดของพระชายาจึงเอ่ยขึ้นว่า องค์ชาย คนพวกนี้เป็นทหารของปู้ฐาน พวกมันช่างกำแหงยิ่งนัก บังอาจบุกรุกตำหนักองค์ชาย และยังตบหน้าพระชายาอีก กระหม่อมจะส่งคนไปลากตัวพวกมันมาสั่งสอนนะพะยะค่ะ องค์ชายจิ้งยกมือห้าม พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เหมือนเป็นคนนอกที่มองดูเหตุการณ์ ไม่ใช่สามีที่มองเห็นภรรยาของตนถูกตบหน้า ช้าก่อน องครักษ์ชะงักฝีเท้า รอฟังคำสั่ง องค์ชายจิ้งหันกลับมานั่งบนเก้าอี้ข้างโต๊ะหิน พูดด้วยท่าทางไม่ทุกข์ร้อน พระชายาแค่ถูกตบหน้าไปครั้งเดียว ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ส่วนปู้ฐานยังโอหังเหมือนเดิมไม่มีผิด ถึงจะถูกเนรเทศให้ออกนอกเมือง เมื่อกลับมา นิสัยก็ยังไม่เปลี่ยน องครักษ์ไม่เข้าใจจึงถามขึ้นว่า องค์ชาย ในเมื่อปู้ฐานเป็นคนยอมหักไม่ยอมงออย่างนี้ แล้วพวกเราจะเก็บเขาไว้ทำไมพะยะค่ะ องค์ชายจิ้งไม่อธิบาย ทำเพียงขมวดคิ้วแล้วถามกลับ แล้วเจ้าคิดว่าเพราะอะไรล่ะ องครักษ์ยังคงไม่เข้าใจความใน จึงเอ่ยออกไปตามความคิดตน กระหม่อมคิดว่าจะตัดไม้ใหญ่ทั้งทีต้องถอนรากถอนโคน พวกเราจัดการคนในตระกูลปู้ก่อน แล้วรอปู้ฐานกลับมา พอถึงตอนนั้นก็เป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือ ที่จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด องค์ชายจิ้นสะบดเบาๆ ฮึ เจ้าคิดว่าคนพวกนั้นเป็นใคร เจ้าเหยียนคุณเมื่อ5 ปีก่อน ข้าเคยเจอมันที่ค่ายชั่วคราว เมืองฟางล่า ข้าถูกส่งตัวไปให้เจรจากับฝ่ายตรงข้าม จากนั้นก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น พวกนั้นโกรธจนอยากจะฆ่าข้า เจ้าเหยียนคุณผู้นี้เป็นคนนำทหาร 3,000 นาย ฝ่าเข้าไปช่วยข้าออกมาได้อย่างปลอดภัย องครักษ์ไม่พูดอะไรอีก ได้แต่คิดในใจว่า คนที่องค์ชายพูดถึงเป็นคนเดียวกับที่ตบหน้าพระชายางั้นหรือ ปูฐานฝึกอย่างหนักในกองทัพของเขา ทหารหนึ่งสามารถชนะศัตรูได้100อย่างสบายๆ ถ้าอยากจะเอาชนะทหาร10 นายของปู้ฐานที่มาเมื่อครู่ก็ต้องใช้ทหารหลวงจำนวนมาก ถึงจะรับมือไหว ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีทางปราบพวกมันได้ ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับเรากำลังแกว่งเท้าหาเสี้ยน หากเรื่องนี้ถึงหูองค์รัชทายาทก็มีแต่จะถูกหัวเราะเยาะ เมื่อองครักษ์ได้ยินดังนั้นก็พูดออกมาว่า องค์ชายหมายความว่า พวกเราจะปล่อยเรื่องนี้ให้เงียบหายไปอย่างนั้นหรือพะยะค่ะ องค์ชายจิ้งยืนขึ้นแล้วเดินไปมาอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดว่า ปูฐานเป็นราชสีห์ผู้องอาจและกล้าหาญ อีกทั้งยังมีพละกำลังแข็งแกร่ง หากเขาโมโหขึ้นมาจริงๆ อาจส่งผลกระทบต่อทหาร200,000 นายที่หนานหนิง คนอย่างนั้นหากใช้งานไม่ได้ก็ควรกำจัดทิ้งซะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตรายในภายภาคหน้า องค์ชายจิ้งพึมพำกับตัวเอง พร้อมกับมองไปยังบรรดานางกำนัลและพาชายาที่กำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยแววตาครุ่นคิด ก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเราก็ทำเป็นไม่รู้และนิ่งเสีย ปล่อยให้พระชายาเป็นคนออกหน้าสอนกิริยามารยาทของผู้หญิงตระกูลสูงศักดิ์ต่อไปเถิด ซีหยุนจืออุ้มลูกชายนั่งใจลอยอยู่ใต้ซุ้มองุ่นอยู่นาน เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ทำให้นางรู้สึกรอบๆตัวนั้น รายล้อมไปด้วยความเครียดแค้นและอิจฉาริษยา โลกนี้ช่างน่ากลัวนัก แม้แต่เด็กทารกที่ไร้เดียงสาก็ยังคิดฆ่าได้ พลันให้นึกถึงมือของคนที่จิตใจดำอำมหิต ที่ปิดปากลูกของนางอย่างไม่ปราณี เพียงแค่จินตนาการว่าลูกจะเป็นอะไรไป นางก็กลัวจนตัวสั่น กอดลูกชายให้แนบแน่นกว่าเดิม เด็กน้อยที่กำลังหลับสนิทมีท่าทีว่าอึดอัด จึงขยับตัวเมื่อมือเล็กๆไขว่คว้าปลายผมของแม่ได้ ก็ค่อยๆหลับลงอีกครั้ง ซีหยุนจือเพิ่งสังเกตเห็นว่าบนมือเล็กๆของลูกชาย มีรอยแดงตัดกับผิวขาวอย่างชัดเจน แววตาของนางฉายแววเครียดแค้นออกมา หากคนพวกนี้รังแกคนอื่น นางอาจจะยังพอทนได้ แต่พวกเขามารังแกเสี่ยวอัน ที่เป็นดั่งดุจดวงใจ ซีหยุนจือจึงไม่อาจทนได้อีกต่อไป หากโลกนี้ต้องมีคนยิ่งใหญ่เท่านั้น ถึงจะปกป้องคนที่ตนรักได้ ถ้าเช่นนั้น นางก็จะทำทุกวิถีทางให้มีอำนาจ และจะประกาศศักดาจนคนพวกนั้นไม่กล้ามารังแกนางกับลูกอีก เสี่ยวอันนอนหลับในอ้อมกอดของมารดาพักหนึ่ง ก็ตื่นขึ้นมาด้วยความหิว หญิงสาวจึงอุ้มลูกเข้าไปให้นมในห้อง เมื่อเห็นลูกน้อยหลับไปอีกครั้ง อารมณ์ของนางจึงค่อยๆสงบลง หลังซีหยุนจือส่งลูกไปให้แม่นมดูแลต่อ นางก็เดินออกมาจากห้อง พบกับหลู่อี้ที่ยังขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เดินนำหน้าพาพระชายาจี้เข้ามาในบ้าน ซีหยุนจือจึงเชิญพระชายาไปนั่งที่ห้องปักผ้า และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง หลังจากได้ฟังพระชายาจี้ก็ตกใจจนหน้าซีดเผือดถึงกับอุทานออกมา สวรรค์ ซีหยุนจือรู้ว่าพระชายาเป็นห่วงนางกับลูกจึงพูดปลอบเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจขึ้น แล้วชวนสนทนาเรื่องอื่นแทน ก่อนที่อีกฝ่ายจะขอตัวกลับ หลังจากที่พระชายาจี้กลับไปนานแล้ว นางจึงเรียกเสี่ยวเฮยมาพบและกระซิบบางอย่างข้างหู เสี่ยวเฮยพยักหน้ารับคำสั่งแล้วออกจากบ้านไปทันที เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นเขาก็กลับมาพร้อมกับข้อมูลที่นางให้ไปสืบแล้วรายงานให้ฟังอย่างละเอียด คืนนั้นซีหยุนจือนอนมองผ้าม่านพางขุนคิดตลอดทั้งคืน พอรุ่งขึ้นจึงคิดอุบายอย่างหนึ่งออก สีหน้าของนางก็ดูแจ่มใส และอารมณ์ดีขึ้นมาทันที หลังจากกินข้าวเช้าและให้นมลูกแล้วซีหยุนจือ ก็เดินผ่านซุ้มประตูไปยังเรือนด้านข้าง เพื่อตรวจสอบบัญชีที่ซื้อขายบ้านในเดือนนี้ และบัญชีร้านที่เมืองลั่วหยาง รวมถึงบัญชีซื้อขายสินค้าอื่นๆ หลังจากนั้นนางก็ถือกลับมาที่เรือนของตน จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ